แม่บ้านแม่เรือนเหมือนเดิมทุกคนค่ะเบิ่งรถถ้วยซ้ำ สาวเดือนเต็มเลยเมื่อคืนน่ะบ่ได้ล้างดอกพี่น้องอืม พ่อใหญ่แล้วก็ออกไปเล่น ทางนอกผู้เดียวเล่าสาวเดือนก็อยู่กันน้อยๆนะคะ เมื่อคืนนี่ก็เลยเอาเอาไว้ทาล่างยามมื้อเช้าก็ได้ดอกสั้นว่า <laughs> สั้นว่าพี่น้องเอ้ยมา มาลุยน้ำกันเนี่ยพี่น้อง ลุยแล้วก็ไปกวาดห้องกวาดหอแล้วก็แล้วเป็นอันเสร็จพิธี แม่บ้านรอบเช้านะคะรอบเช้ารอบสายจังเว้ากันอีกเด้พี่น้อง รอบสายๆเขาจังว่าเว้ากันอีก แม่บ้านเมื่อวานนี่ซักผ้าซักแพรมื้อนี้นะ แดดดีดีเนาะจ้ะเนาะ แดดดีค่ะเหมาะกับการซักผ้าห่มเด้มื้อนี้ ซักผ้าห่มซักผ้าหนาๆนะได้การเลยมื้อนี้ นะคะ ล้างหม้อล้างถ้วยล้างชาม กันเหมือนเดิม เมื่อเช้าไปส่งนุ้ยน้อยไปโรงเรียน อากาศบ่หนาวใครเนี่ย อากาศบ่หนาวอากาศร้อน อืม สายมาจังเห็นแดดเมื่อเช้าบ่มีแดดไปก็ได้ บ่มีแดดแต่ว่า ตอนนี้แดดออกจัดเลย พาพี่น้องไปเบิ่ง จัดเลยจ้ะ ออกคักออกแน่แดดเหมาะขนาดเลยมื้อนี้ ว่าเสาเดือนซักไปแล้วค่ะก็ได้ซักเมื่อวานนี่เนาะ อืม ที่ทำคลิปไปแล้ว ซักเรียบร้อยแล้ว นะคะพอล้างถ้วยล้างชามมองนี่แล้วก็จะไปเข้าครัวน้อยพี่น้องครัวน้อยบ่ทันแล้วอยู่ งานบ้านงานเรือน คือเก่าคือเดิม เหมือนเดิมทุกประการ จวดค่าเดียว ล้างถ้วยล้างชามก็ได้ แล้วก็บ่โดน โหลใส่แยม พ่อใหญ่ ใส่แยมใส่หยังมา ขาดอีกสลัดข้าว อย่างน้อย เรียบร้อยหอยสัง เหลือแต่ซ้อนพี่น้องซ้อนกับ มีดพ่อใหญ่สักหน่อยแล้วแล้ว ล้าง อ่ะเรียบร้อยแล้วล้างรอบนี้พี่น้องเลยเดี๋ยวไปล้างข้างนอกมัน ไปซ้ำน้ำมะกอกของเรา แล้วแล้วพี่น้องแม่บ้านแม่เรือนของเราจวดคาเดียว จวดคาเดียวกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา เสร็จแล้วเด้อบัดนี้ งานแม่บ้านยามสายสาย โอ้คาบอันนี้ เดี๋ยวให้น้ำไหลลงเบิดก่อนสาวเดือนสิมาล้างอีก อ่างเพราะมันเป็นคราบอันแยมคราบอย่างพ่อใหญ่ติดอยู่ ลอยองโลงเองเลง <laughs> ลอยองโลงเองเลงไปพี่น้องเราไปต่อกัน เออใครเอาไม้กวาดมาวางไว้นี่เนาะ เมื่อคืนนี่เพิ่นบ่ได้เสียบตู้เย็นเด้ เมื่อคืนบ่ได้เสียบตู้เย็น อืม วันนี้เสียบแล้ววันนี้ตู้เย็นย่านเสียแล้วอยู่พี่น้อง ย่านเสียแล้วตู้เย็น ตู้เย็นเพิ่นโอ้ยนี่ก็ลืมเอาเข้าตู้ ผักขะแยงผักขะแยง กาแฟกระป๋องกาแฟนี่ว่าแม่นเอาไปแล้วยังบ่เอาไปอยู่ พ่อใหญ่ก็ได้อืม แล้วสะเดือนล้างถ้วยล้างชาม เก็บเมียนก่อนพี่น้องเลย ค่อยล้างนะคะ ค่อยๆล้าง เกลือเครือนี่ก็ได้เนาะ มาเกลือเครือบิ้งเดียว กินกระบเบิด เกลือเครือบิ้งเดียว เอาให้แล้วเลยครัว ครัวน้อยครัวใหญ่ โอ้เสียงอย่างเนาะ เสียงอย่างห้องเนาะเวกเวกเวกอยู่ อ่า เสียงหมาเห่า หมาเห่ายามกลางเว้น ห้องห้องอยู่พะนะ เห่าอย่างเนาะ มาเห่ามาหอนยามกลางเว้น อ่า ล้างค่าเดียวพี่น้องจวดรถค่าเดียวถ้วยซ้ำเฮาบ่หลาย มันค้างเมื่อวานนี่นะสะเดือนมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่นะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ล้าง เมื่อยเอ็ดแรก แม่บ้านก็เมื่อยเป็นแหละพี่น้องทำคงทำคลิป เมื่อวานนี่ก็ไปพาลูกสาวไปทะลงทะเลไปเลาะ เมื่อวานนี่ก็ไปอันซื้ออันกระถางก็บ่ได้กระถางกับพ่อใหญ่เมื่อวาน เมื่อยเอ็ดแรก อ่า ไปเลาะเบิ่ง โอ้ยนี่คือเป็นจังซี่เนาะ เป็นจังใดเนาะ เอาเอาวางนี่ก็ได้ดอกเอา เป็นจังใดเนาะทางนี่เนาะ สิบ่ได้ล้างใหม่ซะบ่ ก็เป็นจังซี่เนาะ ล้างเลยเด้นี่ล้างเลยเด้พี่น้อง มองนี่ก็ได้เป็นยังไงพวกนี้ล้างอีกก็ได้เอ้า เป็นบ่คัก เป็นบ่คัก ไม่ใช่ปัญหา อ่า คล้ายๆเขามาล้างเซอะไว้แล้วก็มีฝุ่นมีอย่างนะพี่น้อง ในอ่างในเอิงนี่ก็ได้ เอาล้างไหม อันนี้ก็เอาออก ยังมาเกิดตัวนี้อีกไป ล้างอ่างซะอ่างไปพี่น้องมัน นะคะ ล้างอ่างก่อน เดี๋ยวเขาค่อยเอาล้างแล้วก็มาเสอะใส่ไว้ที่เก่านี่แหละ เวลาล้างพักล้างอย่างเงี้ยน้ำพักน้ำอย่างมันลง แล้วบัดนี้ก็สิ มีฝุ่นมีเศษอาหารอาหารนิดๆหน่อยๆนี่แหละ ล้างสักก่อนเนาะจ้ะ ล้างอ่างสักน้อยว้าวแล้วเลยได้พี่น้อง มาบัดนี้ รวบรัดตัดตอนเลยเนาะจ้ะ อ่ะ จวด จวดค่ะเดียวแม่บ้านเขาล้างไปแล้วเขาล้างอีกรอบสองไปแล้วนะ อ่า รอบสองรอบรอบสองรอบสาม อ่า นะคะ สากกระบงสากกระเบือเบือเบือ อ่า ใส่ไว้ก่อนมันเลยแห้งอาจจะเป็นออก ไปไว้ข้างในน้ำนะคะพวกจานพวกถ้วยเขาเนาะ เป็นบ่อพักนะเป็นบ่อพัก พักถ้วยชามเวลาเขาล้างแล้วนะพี่น้องอ่า เราก็ไว้แห้งแล้วเขาก็เอาไปกวบไว้ข้างใน นะคะ อ่า แป๊บเดียวจวดค่ะเดียวโลด อ้าวอันนี้บ่ออกไข่ ไข่เป็นไข่ ต้องไข่อันนี้ คัด นะคะ อืมออกแล้วเรียบร้อย ที่ล่างหม้อกระทะสามใบเด้อพี่น้องเด้อ รวดเดียวจบเลยจ้ะคลิปนี้ยาวๆคลิปล่างถ้วยล้างชามแบบยาวๆเอาให้เร็วเลย เอาให้เสร็จไปเลยจ้า แม่บ้านสายจวดของเรา อันนี้ก็ยังอีกสอง ล่างใบนี่ก็อีกสองใบแล้วจ้าเด้อกระทะ จวดค่าเดียว ยังอีกสองใบล่างค่าเดียวพี่น้อง ทุกประการ นี่สองใบนี้แล้วเลย พี่น้องจ๋า สองใบนี้เสร็จเลยจ้า โอ้มาก็เห่าพันแล้วอยู่เด้ มาก็เห่าหอนพันแล้ว จะเห่ายัง ใส่กำลังจักหน่อยตัวนี้ ไฟอยากไหม้หม้อ ไฟอยากไหม้หม้อพี่น้อง ใส่กำลังคัดมาแม่น คัดจักหน่อยนะ อ่ะเรียบร้อยหอยสังนะทุกคน นะ ใบนี้ละเลี้ยวเลยจ้า จวด ไปกวดห้องมาในคลิปต่อไปนะจ๊ะ งานแม่บ้านล้วนๆเลยจ้าวันนี้ เสียงแทนสัญญา ได้ยังมาเป็นสาวมน คนที่ลืมความหลัง น้ำลืม รักบ่จริง หญิงสาวไข้หวัน น้ำใจให้ มานาน สัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น แยกความมูลคือดอกโคนบาน เป็นตาลาน เดี๋ยวจะมาคัดอ่างสักหน่อย มันมันพี่น้องมัน มันค่ะมันน้ำมันพืช ของเฮาล้างเมื่อกี้นี่แหละ เป็นคราบน้ำมันเนาะจ้ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้านะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ